ตั้งแต่คู่จิ้นในตำนาน บอย มากกี้กลับมาครองสถานะโสดสนิททั้งคู่เนี่ย ก็ไม่วายทำให้เหล่าแฟนคลับกลับมาสวมวิญญาณเชียร์ลีดเดอร์ ทั้งเชียร์ทั้งลุ้นให้ love กันนอกจอจริงๆสักทีก็ไม่รู้ว่าโดนแรงยุจากคนรอบข้างขนาดเนี้ย จะทำให้บอยกี้ใจอ่อนหรือเปล่านะ
มากกี้ผมว่าเขาก็เป็นอะไรที่ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็คงชอบอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าขยันตั้งใจทำงานนะ เรื่องเรื่องหน้าตานี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่ มีเร่งเร่งเมมคนใหม่ไว้หรือยังครับผม
โอ้ย
แล้วได้ปรึกษาพี่บอยไหมครับว่าแบบพี่บอยเขาว่ายังไงบ้าง
โอ้ย ปรึกษาไปมีแต่โดนซ้ำเติมเลย
แซวกันไปแซวกันมากุ๊กกิ๊กกิ๊กตักแบบเนี้ยสงสัยต่อมจิ้นของแฟนคลับคงต้องทำงานหนักกันอีกรอบแล้วล่ะนะ